ผมวันนี้ก็ มา test รถอัดฟางครับผมเครื่องอัดฟางนิวฮอลแลนด์ ให้พี่แม็กซ์นะครับผมลูกค้าจากอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกครับผม ก็ถ้าใครซื้อตู้อัดฟางจากเราครับผมทุกตัวครับผมจะมีการ test ระบบฟางจริง ก่อนส่งมอบทุกคันนะครับผม ตัวนี้ก็จะส่งมอบกัน วันที่ สิบแปด มกราคม สองห้าหกเจ็ด นะครับผม ก็ต้องขอขอบคุณพี่แม็กซ์นะครับผมที่มั่นใจ เลือกซื้อเครื่องอัดฟางจากฟางทองแทรคเตอร์ของเรานะครับผม อัดจริงส่งจริงทุกตัวครับผมมีดูแลหลังการขายครับผม ก็ที่ตั้งของศูนย์จำหน่ายเครื่องฟางเราก็มีสองที่ด้วยกันนะครับผม สำนักงานใหญ่ตั้งอยู่ที่บ้านอาคต ตำบลบุแกรงอำเภอจอมพระจังหวัดสุรินทร์นะครับผม สาขาสองตั้งอยู่ที่ แยกด้านไทยเจริญนะครับผม ตำบลยางตลาดอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผม ก็อัดจริงส่งจริงทุกตัวครับผม ก็ ต้อง ฝากลูกค้าทุกท่านด้วยครับผมยังไงอยากดูความเคลื่อนไหวของฟางทองแทรคเตอร์ของเราก็ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ที่ช่องของเราด้วยครับผมนะ เราก็จะรายงานบรรยากาศอย่างนี้ให้ดูอยู่เรื่อยๆนะครับผม ครับผมอัดจริงส่งจริงครับผมจากฟางทองแทรคเตอร์ครับผม ถ้าใครสนใจงาน อัดฟางนะครับผมมีรถไถจอดอยู่เฉยๆครับผมก็เข้ามาเลือกรับชมกันได้ครับผม มีเลือกมากกว่าสองร้อยตัวนะครับผมทั้งเครื่องยุโรปเครื่องญี่ปุ่น นะครับผมตัวนี้เป็นเครื่องยุโรปจากอังกฤษนะครับผม นิวฮอลแลนด์รุ่นสองเจ็ดหก ก็ ฝากกดติดตามช่องเราไว้ด้วยครับผมนะใครที่เข้ามาดูครับผมนะ เป็นนิวฮอลแลนด์ต่อรถไถ ยันมานะครับผม วันนี้ก็รายงานสดโดยอัศวินฟางทองแทรคเตอร์นะครับผม นี่อยู่ที่กลางทุ่งนาเลยครับผม บรรยากาศอยู่กลางทุ่งครับผมทดสอบก่อนส่งมอบนะครับผมวันที่สิบแปดเครื่องตัวนี้จะไปอยู่กับเจ้าของใหม่คือพี่แม็กอยู่ที่อำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลก ยังไงก็ต้องขอขอบคุณพี่แม็กที่มั่นใจในฟางทองแทรคเตอร์ของเราด้วยครับผม วันนี้ผมก็ต้องขอจบการถ่ายทอดแต่เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีทุกท่านครับผมสวัสดีครับ